มหากาโลอ่านว่ากุดุมพีชื่อว่ามหากาละคันตวาไปแล้วปัปปชิบวชแล้วสันติเก ในสำนักสัตถุของพระศาสดาตรงนี้เขาวางวทานไว้หลังเลขในนะครับต้องดูให้ชัดเจนนะครับตรงนี้จุลกาโลปิแม้นว่าจุลการปัปปชิบวชแล้วขึ้นจินตเนมะเข้ามาหลังอุปปชิตสามีนะครับจินตเนนะด้วยคิดอิติว่าอาหารนั้นว่าเราพาติกังขเหตวาวะพาเอาซึ่งพี่ชายเทียวอุปปชิตสามิจักศึกอิติดังนี้อปรภาเคในการอันเป็นส่วนหนึ่งอีกมหากาโลอันว่ามหาการละพิตวาได้แล้วอุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบทอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปุจฉานิปุจิตวาถามแล้วทุรานิซึ่งธุระทั้งหลายศาสเนในศาสนาทุเรสุประโยคแทรกนะครับครั้นเมื่อธุระทั้งหลายทวีสุสองสัทธาราอันพระศาสดากติเตสุ ตรัสแล้วมหากาโลตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยคือมหากาโลที่ขึ้นลงมาตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยคที่แทรกเข้ามาแล้วก็แปลต่อไปเลยนะครับวัตวานี่ครับขึ้นมาหลังปูเรสามีตินี่นะครับวัตวากราบทูลแล้วอิติว่าตรงนี้ที่ขึ้นวัตวาเพราะยังไม่สุดประโยคนะครับพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์ณสกิสามิจักไม่อาจคันธทุรังปูเรตุงเหนือความนะครับ เพื่ออานยังคันธทุระให้เต็มปปชิตัตตาเพราะความที่แห่งข้าพระองค์เป็นผู้บวชแล้วตรงนี้นะครับตะตะปัจจัยตรงนี้นะครับ มหัลละกะกาเลในการแห่งตนเป็นคนแก่ปณะแต่ว่า อาหังนั้นว่าข้าพระองค์วิปัสสนาทุรังปูเรสามิจักยังวิปัสสนาธุระให้เต็มอิติดังนี้ กถาเปตวาทูลยังพระศาสดาให้ตรัสบอกแล้วโสสานิกังคะทุตังคังซึ่งธุดงค์แห่งภิกษุผู้มีอันอยู่ในป่าช้าเป็นปกติยาวะเพียงไรอรหัตตาแต่ พระอรหัตชเนสุครั้นเมื่อชนทั้งหลายสัพเพตุทั้งปวงโอกันเตสุก้าวลงแล้วนิททังสู่ความหลับปัทมยามติกเม ในการเป็นที่ก้าวล่วงซึ่งยามที่หนึ่งก็คือปฐมยามนะครับคันตวาไปแล้ววิหาสุสานังสู่ป่าช้าชเนสุครั้นเมื่อชนทั้งหลายสัพเพสุทั้งปวง อนุติเตสุเอวะไม่ลุกขึ้นแล้วนั่นเทียวปัจจูสกาเลในการอันขจัดเฉพาะซึ่งความมืดมัว อาคจติย่อมมาวิหารังสุวิหารก็คือกลับมาแต่เช้านะครับอัฏฐะครั้งนั้นชวะดายิกา อันว่าหญิงผู้เฝ้าซึ่งป่าช้าหรือว่าผู้เผาซึ่งซากศพตรงนี้นะครับ สุสานโคปิกานี่ครับกาลีนามะชื่อว่ากาลี ครับสุสานโคติกาผู้เฝ้าซึ่งป่าช้าอันนี้แปลชวะไดกาแปลว่าผู้เผาซึ่งซากศพ เอกาคนหนึ่งทิศวาเห็นแล้วเถระสะทิตัฏฐานังจะซึ่งที่แห่งพระเถระยืนแล้วด้วย นิสีตนัฏฐานังจะซึ่งที่เป็นที่นั่งด้วย จังกมนัฏฐานังจะซึ่งที่เป็นที่จงกรมด้วยเถระสะของพระเถระตรงนี้นะครับขึ้นจินเตตวาเข้ามานะครับจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าโกนุโขอันว่าใครหนอแลอาคจติย่อมมาอิทะฐาเนในที่นี้ตัดบทออกมานะครับหากนั้นว่าเราปริคันหิสามิ จากกำหนดจับ นั่งปุคลังซึ่งบุคคลนั้นอิติดังนี้อสโกนตีไม่อาจอยู่ปริกันหิตุงเพื่ออัน กำหนดจับ เอกทิวสังในวันหนึ่ง ทีปังยังประทีปชาเลตวาให้โปร่งแล้วสุสานะกุติกายะในกระท่อมใกล้ป่าช้าอาทายะพาเอา ปุตตะตีตโรซึ่งบุตรและธิดาทั้งหลายกันตวาไปแล้วนิลีนาแอบแล้วเอกมันเตณที่สุดส่วนข้างหนึ่งทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระอาคาจันตังผู้มาอยู่มัชฌิมยาเมใน ยามันมีในท่ามกลางคันตวาไปแล้ววันทิตวาไหว้แล้วอาหะกล่าวแล้วอิติว่า พันเตก็ได้ท่านผู้เจริญไอโยอันว่าพระผู้เป็นเจ้าโนของเราทั้งหลายวิหารติย่อมอยู่อิมัสมิงฐานีในที่นี้หรืออิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นดังนี้กาลีนว่านางกาลีอาหะกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสุสาเนวิอรันเตหินามะวัตตังอุคันหิตุงตุงปัจจัยมากับวัตตินะครับ มีศัพท์ที่เป็นอันตปัจจัยวิเศษณะวางอยู่ข้างหน้าแล้วก็แปลไปหาก่อนอันนี้ต้องขึ้น ภิกขุหิเข้ามานะครับขึ้นภิกขุหิเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่านว่าอันอันภิกษุทั้งหลายนะครับตรงนี้ขึ้นภิกขุหิเข้ามานะครับตรงปัจจัยตรงนี้ อ่านว่าอันอันภิกษุทั้งหลายชื่อ ผู้อยู่อยู่ในป่าช้าเรียนเอาซึ่งวัดวัตติย่อมควรอิติดังนี้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับอ่านว่าอันอันภิกษุทั้งหลายชื่อว่าผู้อยู่อยู่ในป่าช้าเรียนเอาซึ่งวัดวัตติย่อมควรอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระอวัตวาไม่กล่าวอิติว่าปณะก็มะยังอันว่าเราทั้งหลาย วัตติสามะจากประพฤติ ตะยากะทิตะวะเตในวัดอันเธอบอกแล้วกิ้งทำไมนี่รวบครึ่งศัพท์ตรงนี้นะครับ อิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วอิติว่าอุปาสเก ดูก่อนอุบาสิกา มะยากาตุงขึ้นมะยามานะครับ ตุงปัจจัยกลับมากับวัตติกยุตตังอยุตตังนิยมเติมนามนามที่เป็นตติยาเข้ามา มะยากาตุงอ่านว่าอันอันเรากระทำ กิ้งซึ่งอะไรวัตติย่อมควรอิติดังนี้นะครับนี่ก็มีประโยครวบตุงปัจจัยที่เป็นประธาน จำนวนนี้ด้วยกันนะครับอุคานิตุงกาตุงฉะนั้นขอให้นักศึกษา ที่เรียนภาษาบาลีกำหนดจดจำไว้ให้ดีว่าตุงปัจจัยมากับตัวไหนบ้างต้องแปลเป็นประธาน นะครับวันนี้ก็จบอีกประโยคหนึ่งในวันต่อไปแล้วก็จะมาศึกษาในประโยคต่อไปขอให้นักศึกษาตั้งใจ ดูหนังสือตั้งใจเล่าเรียนก็จะประสบผลสำเร็จในการศึกษาภาษาบาลีต่อไปครับ